ให้มันได้มาตรฐานนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คืออุปกรณ์เครื่องมือหลักๆสำหรับอิฐมวลเบาโดยเฉพาะนะ สิ่งแรกที่ต้องมีคือเกียงก่อมวลเบา ขนาดมีหลาย ๆ ขนาดที่เราผลิตอยู่นะเจ็ดเซนครึ่งสิบเซนมีจนถึงยี่สิบเซนแล้วแต่ว่าเราใช้บล็อกหนาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้บล็อกหนาเจ็ดเซนครึ่งเกียงก่อที่เราใช้ก็คือเจ็ดเซนครึ่ง นะครับ เวลาที่เราป้ายปูนไปแล้วเนี่ยมันจะเต็มหน้าพอดีทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะ ถ้าบล็อกสิบเซนมันจะมีเกียงสิบเซน นะครับ ไว้สำหรับบล็อกหนาสามารถป้ายครั้งเดียวแล้วจบ บล็อกที่หนายี่สิบมันก็จะมีเกียงยี่สิบเพื่อความสะดวกของเราเวลาที่เราป้าย
เวลาเขาอัดคลิปอัดอะไร
นะครับนี่คือสิ่งที่ช่างทุกคนต้องมีนะ คู่กับค้อนยาง
ออดออด
ค้อนยางช่างทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ
ออด
ไม่เอาค้อนเหล็กในการเคาะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเคาะอิฐลงไปเนี่ยเราต้องการเคาะแรงๆ
เวลาเขาอัดคลิป
ค้อนเหล็กเวลาที่เราเคาะลงไปมันจะบมเอ่อมันจะจม บล็อกแตกบิ่นเสียหาย
จริง
ห้ามใช้นะ นี่คือสิ่งที่ช่างทุกคนต้องมีคู่กัน ช่างหนึ่งคนก็หนึ่งชุด สิบคนก็สิบชุดนะครับ
แล้วก็ได้ตัวสีแดง
กดไม่ได้
เกลียวฟันปลาเอาไว้ใส่แต่ง มีจุดละหนึ่งอันพอ ถ้าช่างก่อมีทั้งหมดสองจุด จุดนี้จุด จุดนู้นจุด ก็สองอันแบ่งกันใช้ เอาไว้ใส่แต่ง เวลาที่เราก่อไม่ได้ระดับนะครับ หรือตัดมาแล้วเบี้ยว ตัวนี้มีไหม
ยัง
ไม่มีเดี๋ยวขอไปเลยวันเนี้ย
อ่าต้องมี บอกลูกพี่ บอกลูกพี่ บอกลูกพี่ซื้อไม่กี่ตังค์หรอกนะ เลื่อย เลื่อยอะไรก็ได้ที่เป็นเลื่อยฟันใหญ่นะครับ ใช้ได้หมด มียัง
ยังไม่มีค่ะ
เลื่อยวงเดือนก็ได้ ที่เป็นแท่งตัดใช้ได้หมดเลยนะครับ หัวปั่นปูน มีหรือยัง
ยังค่ะ
ไม่มีอะไรเลย หัวปั่นปูน
เดี๋ยวขอไว้หมดเลยวันเนี้ย
อันเดียวพอ แบ่งกันใช้ ปั่น มีคนปั่น มีหน้าที่ปั่น แล้วปั่นปูนแจกนะครับ ปูนก่อมวลเบาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายปูนกาว เวลาโดนน้ำมันจะจับตัวเป็นก้อน ต้องใช้หัวปั่นปูนปั่นทุกครั้งเพื่อให้เนื้อแตกละเอียด ตัวนี้เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ
ไม่ของเราอยู่ไหนอะของเรา
หลักๆมีแค่นี้ ห้าอย่าง ข้างเสา ข้างเสาเนี่ยเราใช้เหล็กหนวดกุ้งนะที่นี่ จริงๆมันมีเหล็ก metal strap ด้วย ถ้าไม่ได้ใช้ก็ใช้เหล็กหนวดกุ้ง เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ การผสมปูน การปรับปูนแถวแรกด้วยว่าทำยังไงนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราผสมปูนให้ดูก่อน ปูนก่อมวลเบา จะต้องเป็นปูนก่อเฉพาะสำหรับอิฐมวลเบาโดยเฉพาะไม่ใช่ปูนทั่วๆไปนะครับ คุณสมบัติจะมีการยึดเกาะที่ดีกว่า นะ แล้วก็หนึ่งถุงเนี่ยเราสามารถก่อได้ถึง สองร้อย ก้อน นะครับ เพราะเราใช้บางนิดเดียว สองถึงสาม มิลเท่านั้นเอง วิธีผสมเราจะใส่น้ำลงไปในกระป๋องก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งในสี่ของกระป๋องนะครับ แล้วก็เติมปูนให้ท่วมน้ำ ใส่น้ำก่อนเติมปูนที่หลังปูน มันจะได้ไม่ติดอยู่ที่ก้นถังนะครับ
คุณมาไล่ขอไล่ผม โอ้เดี๋ยวขอไล่ผม
หลังจากที่เราใส่ปูนลงไปแล้ว อย่าเพิ่งปั่นทันทีนะ เอาเกลียงกวนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ถ้าปูนมันยังไม่เข้ากับน้ำเนี่ยเวลาที่เราปั่นไปอ่ะบางทีมันจะพังง่ายมันจะหลุด นะครับ กวนให้มันเข้ากันก่อน สังเกตเวลาปูนที่มันโดนน้ำมันจะจับตัวเป็นก้อน ถ้าเราใช้มือกวนปูนมันจะไม่แตกนะต้องมีหัวปั่นปูนทุกครั้งในการผสมนะครับ